Hello, good morning everyone. How are you? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของเรานะคะ เราจะมารีวิว รีวิวคืออะไรแล้ว รีวิวแปลว่าทบทวน วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องทั้งหมดเลยนะของ Unit 5 ก็คือ บทที่ 5 เรื่อง Nice weather ใช่ไหมคะเราเรียนเรื่องอะไรกันมาบ้างแล้วของบทที่ 5 ก็คือเรื่อง weather weather ที่แปลว่าอะไรลูก weather สภาพ สภาพอากาศ ยังจำกันได้ไหมคะ คำแรกดูซิยังจำกันได้ไหม รูปแรกค่ะ รูปแรก มีเหงื่อหยดย้อยมาแสดงว่ามันต้องคืออากาศอะไรลูก อากาศร้อนภาษาอังกฤษคือ h h hot hot H O T hot แปลว่าอะไรลูก อากาศร้อนใช่ไหมคะ ภาพต่อไปหนาวสั่นอย่างนี้ หนาวสั่นอย่างนี้ก็คือ อากาศหนาวภาษาอังกฤษของเราคือ k k cold cold C O L D cold ก็คืออากาศหนาวใช่ไหมคะ แล้วดูรูปต่อไปลูก มีพระอาทิตย์อากาศแจ่มใสของเราคืออะไรลูก อากาศแจ่มใส สสขึ้นต้นด้วยตัว S S S sunny sunny S U N N Y sunny Hot อากาศร้อนใช่ไหมคะ cold อากาศหนาว sunny sunny อากาศแจ่มใส อันต่อไป มีหิมะตก อะไรแล้วลูก หิมะตก สสเหมือนกัน สส snow snowing snowing มี ing ครูบอกแล้ว มี ing อยู่ข้างหลังแปลว่ากำลังตกอ่ะ snowing S N O W I N G snowing แปลว่าอะไร หิมะกำลังตกใช่ไหมคะคำต่อไป มีอะไรคะลูก ดูสิต้นไม้ปลิวว่อนเลยลูก ลม ลมแรงใช่ไหมลูก คือคำว่า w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 ind windy W I N D Y windy แปลว่า มีลมแรง คำต่อไปค่ะ นี่สถานการณ์คือยังไงลูก ฝนตกใช่ไหมคะ ฝนตก ภาษาอังกฤษคือ r r rain raining ค่ะ R A I N I N G raining raining แปลว่าอะไรลูก raining มีฝนตกค่ะคำแรกของเราเรื่อง weather สภาพอากาศก็คือ hot hot แปลว่าอะไรลูก อากาศร้อน cold cold อากาศหนาว sunny มีแดดจ้าหรือว่าอากาศแจ่มใส snowing snowing มีหิมะตก ก็คือหิมะกำลังตก windy windy มีลมแรง ส่วน raining raining ของเราคือ ฝนกำลังตกใช่ไหมคะอ่ะเราเรียนเรื่องสภาพอากาศไปแล้ว เรื่องของเราเรื่องที่สองของเราคือเรื่องอะไรลูก Clothes clothes คืออะไรคะ เสื้อผ้าใช่ไหมที่เราเรียนกันไปอ่ะมาดูคำแรกลูก คำแรกของเรา คืออะไรภาษาอังกฤษ h h hat ถูกต้องครับ hat H A T hat แปลว่าอะไรคะ หมวก อันต่อไป เสื้อผ้าของเรา closet ของเรา คืออะไรลูก dress dress d d dress D R E S S dress แปลว่าอะไรคะ ชุด คำต่อไป คำต่อไปรูปอะไรคะ เสื้อคอปกหรือว่าเสื้อเชิ้ตก็คือคำว่า shirt shirt s s shirt S H I R T S H I R T shirt เสื้อคอปกหรือว่าเสื้อเชิ้ต ดูให้ดีสังเกตให้ดี เสื้อเชิ้ตจะเป็นกระดุมที่เปิดออกได้ติดได้ใช่ไหมปลดกระดุมได้ติดได้ แต่ถ้ารูปต่อไป ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตแล้ว ไม่สามารถติดกระดุมได้ต้องสวมเท่านั้นและมีแขนยาวคือเสื้อกันหนาว ภาษาอังกฤษคือ s s เหมือนกันลูก sweat sweater sweater S W E A T E R sweater คือเสื้อกันหนาว คำต่อไปลูก กางเกงขายาวใช่ไหมคะ กางเกงขายาว trousers trousers ครูบอกแล้ว กางเกงขายาวของเรามีสองขาต้องเติม S T R O U S E R S trousers กางเกงขายาวต้องมี S อยู่ข้างหลังเสมอ เพราะมีสองขา กางเกงต้องเติม S เสมอ โอเค คำต่อไปคืออะไรลูก ถุงเท้ามีสองข้าง ก็ต้องเติม S เสมอ ภาษาอังกฤษคือ socks socks S O C K S socks ถุงเท้า คำสุดท้ายค่ะลูกของเรื่อง closet เสื้อผ้า ก็คือ shoes shoes รองเท้ามีสองข้าง ต้องเติม s เสมอสะกดค่ะ S H O E S shoes รองเท้า อีกครั้งค่ะ hat หมวก dress ชุด shirt เสื้อคอปกหรือเสื้อเชิ้ต sweater sweater เสื้อกันหนาวที่ไม่มีกระดุมนะคะ trousers trousers กางเกงขายาวต้องมี s อยู่ข้างท้ายเสมอ เป็นพหูพจน์ Socks socks ถุงเท้าต้องมี s อยู่ข้างท้าย เพราะว่ามีสองข้างเป็นพหูพจน์ Shoes shoes รองเท้า มี s อยู่ข้างท้าย เพราะมีสองข้างเป็นพหูพจน์ เสร็จแล้วเรามาดูรูปแบบประโยคของเรา การให้ข้อมูลอะไรคะลูก เกี่ยวกับการสวมเสื้อผ้าใช่ไหมที่ครูบอกว่า I'm wearing จะใช้กับตัวเราเองจะแปลว่าฉัน สวมใส่อะไร ส่วน he ใช้กับผู้ ชาย ส่วน she จะใช้กับผู้ หญิง อ่ะ He's wearing เขาสวมใส่อะไร She's wearing หล่อนสวมใส่อะไร ดังตัวอย่างของเราคือ รูปนี้ จะแทนว่าฉันนะ am ชี้ไปที่เสื้อเชิ้ตเราจะบอกว่าฉันสวมใส่เสื้อเชิ้ตเราจะพูดว่า I'm wearing a shirt. I'm wearing a shirt แปลว่า ฉันสวมใส่เสื้อเชิ้ตหรือฉันสวมใส่เสื้อคอปกนะคะ ส่วนตัวอย่างต่อไป เป็นผู้หญิง ผู้หญิงต้องใช้ว่า หล่อน ภาษาอังกฤษคือ she ค่ะ แต่ apostrophe s นี้ครูบอกแล้วว่ามาจาก is เป็นการย่อมาจาก is ก็คือเราจะอ่านรวบๆเป็น she's she's wearing สวมใส่ อ่ะ ชุดภาษาอังกฤษคือ dress ใช่ไหม ชุดมีชุดเดียวเห็นไหม shirt มีเชิ้ตเดียวเราเติม a เติม a ก็เป็น she's wearing a dress. She's wearing a dress. หล่อนสวมใส่ชุดเดรส มาอันต่อไปเป็นผู้ชาย ผู้ชาย ภาษาอังกฤษคือ เขาใช่ไหมเขาก็คือ he อันนี้มาจาก is เขาสวมใส่รองเท้า ครูบอกแล้วรองเท้ามีสองข้าง เป็นพหูพจน์ เห็นไหมไม่มี a แต่ dress มี a เพราะว่าไม่ได้เป็นพหูพจน์ shirt มี a อยู่ข้างหน้า เพราะไม่ได้เป็นพหูพจน์ ก็ประโยคนี้ก็จะเป็น He's wearing shoes. He's wearing shoes. เขาสวมใส่รองเท้า แต่ถ้าประโยคมาเป็น He's wearing a shoe ผิดทันที เพราะถ้า shoes เติม s ใส่ a นำหน้าไม่ได้ เห็นไหมครูให้มาแล้วข้อควรจำ หน้า shoes ไม่มี a เพราะ shoes เป็นเอกพจน์ เพราะเติม s อันนี้คือทบทวนประโยคการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสวมใส่ใช่ไหม ต่อไป ประโยคเกี่ยวกับการสวมใส่เสื้อผ้าให้เข้ากับสภาพอากาศจำได้ไหมลูก ก็คือ ลูกดูในรูป เป็นสภาพอากาศอะไรลูกคะ Raining ใช่ไหม มันบอกว่า it's raining ฝนกำลังตกนะ เขาสวมใส่อะไร ถ้าฝนตกเขาสวมใส่อะไร ดูลูกศร เสื้อกันหนาว ภาษาอังกฤษของเราคืออะไรลูก sweater ใช่ไหม ก็คือ it's raining ประโยคของเรา it's raining ฝนกำลังตก เขาสวมใส่ sweater sweater มีตัวเดียว เติม a ไหมคะ เติม a sweater S W E A T E R sweater เป็นประโยคค่ะ It's raining. He is wearing a sweater. It's raining. He's wearing a sweater. ฝนกำลังตก เขาสวมใส่เสื้อกันหนาว ถูกต้อง sweater เป็นเอกพจน์เติม a อันต่อไปลูก อันต่อไป อากาศอะไรลูก ดูรูปภาพ It's sunny เขาเขียนมาให้แล้ว It's sunny อากาศแจ่มใส หล่อนก็เลยสวมใส่ She's wearing ชี้ไปที่อะไรคะลูก หมวก She's wearing a hat. It's sunny. She's wearing a hat. อากาศแจ่มใส หล่อนสวมใส่ หมวก hat ไม่ได้เติม s เป็นเอกพจน์ต้องมี a อันต่อไป ประโยคต่อไป It's windy. ดูสิลูก ลมแรงเพราะเขานี่เล่นว่าวอยู่ It's windy. มันลมแรง เขาก็เลยสวมใส่ He's wearing อะไรคะลูก ชี้ไปที่อะไร ชี้ไปที่รองเท้า รองเท้าภาษาอังกฤษคือ shoes ซึ่งเติม s เป็นอะไรล่ะลูก เป็นพหูพจน์มีอะไหม ไม่มีอะก็เป็น He's wearing shoes ไม่มีอะ ประโยคของเราคือ It's windy. He's wearing shoes. It's windy. He's wearing shoes. อากาศยังไงคะ มีลมแรง เขาเลยสวมใส่รองเท้า อ่ะ shoe ไม่มีอะบอกแล้วเพราะเป็นพหูพจน์ ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคสุดท้าย ก็คือ อากาศยังไงลูก อากาศหนาวใช่ไหมคะ ชี้ไปที่อะไร กางเกงขายาวของเรา It's cold. อากาศมันหนาว I'm wearing แปลว่าอะไรแล้วลูก ฉันสวมใส่ อากาศหนาว ฉันเลยสวมใส่อะไร Trousers trousers T R O U S E R S. It's cold. I'm wearing trousers. ต้องเติมอะไหมลูก ไม่ต้อง เพราะ trousers เติม s เป็นพหูพจน์ แปลว่า อากาศมันหนาวค่ะ ฉันเลยสวมใส่กางเกงขายาว เข้าใจหรือยัง อันนี้เป็นอะไรคะ ทบทวนเรื่อง การสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ เห็นไหม ทบทวนเรื่องต่อไป ก็คือเรื่องอะไรล่ะคะลูก เรื่องประโยคการออกคำสั่งเกี่ยวกับเสื้อผ้า ที่ครูบอกว่าอะไรนะลูก ครูบอกว่า อย่างเช่น ผู้ปกครองสั่งลูก หรือว่าครูสั่งลูกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ อย่างเช่นประโยคแรกของเราคืออะไร Put on your shoes. Put on your shoes. ในสถานการณ์ที่นักเรียนออกไปนอกห้อง ลงไปข้างล่าง ครูก็บอกว่านักเรียนใส่รองเท้าด้วย ก็เป็น student put on your shoes. นักเรียนใส่รองเท้าของคุณจำให้ได้นะ Put on your shoes. Put on สวมใส่ แต่ถ้า take off ถอด Put on สวมใส่ แต่ถ้า take off ถอด โอเค ประโยคต่อไป Put on your hat. Put on your hat. ใส่หมวกของคุณ อย่างเช่นกรณีที่เป็นคาบลูกเสือ ครูบอกนักเรียนว่า Student, put on your hat. นักเรียนใส่หมวกของคุณ ประโยคต่อไปค่ะลูก Put on your shirt. Put on your shirt. ใส่เสื้อเชิ้ตของคุณ อย่างเช่นกรณี แม่บอกลูกว่าให้ใส่เชิ้ตเสื้อเชิ้ตก็คือเสื้อคอปก อย่างเช่นเสื้อนักเรียนของเรา แม่บอกลูกว่า Honey ลูกรัก put on your shirt ใส่เสื้อเชิ้ตของคุณได้แล้ว จะไปโรงเรียนแล้ว ประมาณนั้น ประโยคต่อไปค่ะ Take off your sweater. Take off your sweater. ครูบอกแล้ว take off แปลว่าถอด your sweater เสื้อกันหนาว Take off your sweater ถอดเสื้อกันหนาวของคุณ คำสั่งในกรณีที่นักเรียนใส่เสื้อกันหนาวมาในโรงเรียน แล้วเข้ามาในห้องแล้วอากาศไม่หนาวแล้ว ครูก็บอกว่า Student, take off your sweater. นักเรียนถอดเสื้อกันหนาวของคุณได้แล้ว ประมาณนั้นนะลูก ประโยคต่อไปประโยคสุดท้ายของเรา Take off your socks. Take off your socks. ถอดถุงเท้าของคุณ อย่างเช่น กลับไปถึงบ้านแม่บอกว่า ลูก take off your socks ถอดถุงเท้าได้แล้ว จะได้ไม่สกปรก จะได้ซักง่ายๆ เข้าใจไหม อันนี้เป็นประโยคคำสั่งนะลูก ทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใครไม่เข้าใจลูก ใครยังจำไม่ได้ ตั้งสติย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบ แล้วหลังจากนั้นมาทำแบบฝึกหัดเก็บคะแนนกันนะคะลูก ท้ายบทของเรา Unit 5 บทที่ 5 ให้นักเรียนเขียนวันที่หัวข้อให้เรียบร้อย และเขียนแค่คำตอบนะลูก อย่างเช่น เรื่องนี้ข้อ 1 ถึงข้อ 4 คือ What's the weather like today? ก็คือสภาพอากาศเป็นอย่างไร ลูกดูภาพให้ดี เป็นรูปอะไร อย่างเช่น รูปแรกคือ It's อะไรลูก It's windy ลูกก็เขียนเลย ข้อ 1 ตอบ It's windy ใส่แค่คำตอบของเราเองนะคะ ไม่ต้องวาดรูป โอเค ส่วนข้อ 5 ถึงข้อ 7 ให้ลูกดูลูกศร ว่าเขาชี้ที่อะไร เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับการใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ เขาชี้ไปที่อะไร ลูกก็ตอบอันนั้น It's sunny I'm wearing อากาศมันแจ่มใส ฉันเลยใส่อะไร ก็ดูที่ลูกศรว่าเขาใส่อะไร ดูที่ลูกศรว่าเขาใส่อะไร ข้อ 5 ถึงข้อ 7 นะคะ ส่วนข้อ 8 9 10 ให้เลือกเขียนคำตอบที่ถูกที่สุด ที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวโดยการดูรูปภาพ อย่างเช่นข้อที่ 8 ลูกเห็นเป็นประโยคคำสั่งอะไร ลูกเลือกเขียนมาหนึ่งประโยคเป็นคำตอบของเรา อย่างเช่น ลูกเห็นคำตอบนี้ใช่ไหม เห็นรูปภาพนี้ ลูกคิดว่าลูกจะตอบประโยคนี้ ลูกก็เขียนว่า 8 และเขียนคำตอบไปเลย ไม่ต้องวาดรูปนะคะ เสร็จแล้ว ส่งในกลุ่มนะคะ เก็บคะแนนท้ายบทนะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะ Thank you everyone.